ใช่ใช่เลยอะ
วันนี้กัปตันดูเครียดๆอะเป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่ไม่ได้เป็นไรอะแค่รู้สึกว่าช่วงนี้มีคนชวนให้ลองอะไรแปลกๆเยอะไปหน่อย
อ้าวหมายถึงอะไรอ่ะ
ก็ไอจีนะดิชวนให้ไปลองอะไรไม่รู้อะที่ปาร์ตี้บอกว่าจะมีอะไรสนุกสนุกให้ลอง
อืม น่าจะยาเสพติดนั่นแหละ กัปตันอย่าไปยุ่งนะ มันไม่ดี
ว่าไงกับตัน
สวัสดีจีน
เมื่อวานนี้ยังไม่ได้คำตอบเลยอ่ะ จะไปปาร์ตี้ไหมอ่ะ เตรียมของไว้เพียบเลยอ่ะ
ไม่เอาอะจีนเราไม่อยากไปเพราะว่ามันเกี่ยวกับยาเสพติด
กัปตันนิดเดียวเองลองนิดนึง
ไม่เอาเราว่ามันไม่เหมาะสมเพราะมันมีทั้งเรื่องเพศทั้งเรื่องยาเสพติดอีก
โอ้แค่อยากให้กัปตันลองอ่ะ
เฮ้ยกัปตันเป็นไรหรือเปล่าตันพี่จีนเขาได้มาพูดอะไรอีกหรือเปล่า
เฮ้ยกัปตันเป็นอะไรหรือเปล่า
เขายังชวนไปงานปาร์ตี้แล้วก็จะชวนไปทำเรื่องไม่เหมาะสมด้วย
เฮ้ยแบบนี้มันล้ำเส้นกันไปแล้วนะ ดีแล้วที่แกปฏิเสธไป
ใช่ถ้าเราบอกชัดๆไปแล้วเขายังทำอีกก็ควรบอกครู กัปตันต้องปลอดภัยก่อน
เออใช่
ใช่
จริง
อืม
มองอะไรน้อง เอาสักตัวเปล่า
เพื่อนๆเราควรไปปรึกษาครูเบลดีไหมวะจีนมันทำเกินไปมันแบบชวนไปทำเรื่องไม่ดีเรื่องยาเสพติดเรื่องเพศอะไรพวกเนี้ย
เออเอาเลย
เห็นด้วย
เออจริง
เออจริงใช่บอกเลย
นะไปบอกครูดีกว่ามันไม่มันผิดอ่ะ
เอออืมมันไม่ควร
อืมจริง
ครูครับถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้ควรทำยังไงดีครับเมื่อวานคือแบบเหมือนมีเพื่อนชวนให้ผมแบบไปงานปาร์ตี้เหมือนเขาจะชวนแบบว่าทดลองยาเสพติดหรือว่าแบบเรื่องเพศอะไรพวกเนี้ยครับเขาแบบเหมือนนัดผมไปคุยตรงหลังโรงเรียนเงี้ยแล้วที่เปลี่ยวๆไม่มีคนนะครูควรทำไงดีครับ
ก็ต้องรู้จักปฏิเสธให้ชัดเจนค่ะ แล้วก็ให้ออกจากสถานการณ์ทันที ให้บอกเพื่อนที่ไว้ใจได้ หรือบอกผู้ใหญ่หรือว่าครูทันทีค่ะ กัปตันทำถูกแล้วนะที่มาบอกครู การที่มีคนช่วงวัยนี้มาชวนทำอะไรแบบนี้ทั้งยาเสพติด และกิจกรรมเสี่ยงทางเพศ ถือว่าอันตรายมาก ความกล้าของพวกเธอวันนี้ช่วยป้องกันเหตุไม่ดีได้เยอะเลยค่ะ
ขอบคุณครับครู ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากเลยนะ ถ้าไม่มีเพื่อนๆ เราคงสับสนมากกว่านี้แน่นอน
อืมเราทุกคนต้องช่วยดูแลตัวกันตัวเอง
ใช่ยาเสพติดมันมันไม่ได้ทำให้ชีวิตทุกคนดีขึ้นมีแต่แย่ลง
อนาคตของเราเราเลือกเองได้
เราจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเอง ขอบคุณครับ